วัดนี้ จะเลื่อนพร ผู้รอทามวนศรัทธาพี่น้องไม่ พี่น้องไก่พี่น้องไก่กันเลยเข้าว่าหลังโหม จะเลื่อนพรญาติพี่น้องกันเอาเบาเอาอา ทางสีกาคณานา มัวสติโน สาวน้อย เออ เมื่อนี้เป็นวันเดิมเดิมมาบ่แปรเปลี่ยนนะเดือนกันเดือนอีกเกิงบ่เปลี่ยนเขินดอกหมอเฮียม มองเห็นโยมพัดยิ้มแย้มทั้งหัวแจมสะอ่อนแจม นะทุกตาแนม ด้านคนเดียวบ่เปลี่ยนไปทางไหลจอย เมามัวดูแต่หวงหน่อยถือว่าเป็นแต่ของแปลกแยกไปใส่เมืองมองกองสายตาจ้องส่องบ่วาง เบิ่งลูดแม่บ่ขี้ขานเบิ่งลูดพ่อบ่ไหลจางคือมวลมัวละลานาง เบิ่งจนตาบ่ภาพขากทอโน บ่มีภัยบ่ออกเบิ่งตัวหลานเจ้าตัวน้อยก็ตามใจเจ้าสิเบิ่ง เบิ่งตัวหลานเจ้าตัวน้อยก็ตามใจเจ้าสิเบิ่ง โอ้ยโยมพ่อเอ๋ยโยมแม่เอ๋ยเจ้าหัวลานนา คุณใจเถิงเบิ่งไปโดดบ่ขี้ขานเบิ่งไปโดดบ่ไหลจางบ่แถมบางเบิ่งดนเด้อพ่อเลือนเด้อแม่เลือน มันก็เกี่ยวมาตั้งนี้เนาะ <laughs> เออ เออโยมแม่เอ๋ยจังว่าในมือนี้สิทธิดีเด้อขี้หายบ่ได้เกี่ยวนักเบาโยมเอ๋ย สมพ่อเศร้าก็ต้องเศร้าเอ่ยลาไปตามเนื้อบ่อยากมือกะจำห่างเจ้าหลานมา ที่มือนี้ข้ามาจำสัญญา เส้นสิมากมายบ่มีจอย เจ้าสิใส่ ไข่ลายหรือถวายไข่หน่อยกะตามใจเจ้าสิใส่ คันใส่ลายบ่เขียดซ้ำคันใส่หน่อยจากจังละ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  คอยหากยอกเจ้าเด่นกะลองใจข้าเจ้าเบือง มันสิเย็นคือจังน้ำเดือสิฮ้อนว่าจังไฟ โอ้ยเนาะโยมไม่ออกคนว่าถวาย ค่ายเถียดเห็นว่า วาดนี้ พระเวทเจ้าเห็นนาดนางมาที เวสัญญีสลบตายกะต่อตาตรงหน้า หมดปัญญา เลยเหงาง่วงปานดวงใจสิลุดขาดธาตุแดขันสิแตกมางวางเทียมกับพำการ นะคาลาจับเยียงคานนะจมใส่ผ้าเผาตากอาสุสุ นไหลน้องพากะเบียกดินห้ำเบา ว่ามาที่เอ๋ย เอ๋ยมาสั่งปีนเดนอเจ้า กาเมียเพียงของพี่ ลาเอ๋ยอยู่น้ำกันดีดีตายจากสายนอจังสีบ่มีหมองปองสีไข่ ตายกะตายอยู่ป่าไม้ดงใหญ่บ่เห็นหวนนางเอ้ย โอ้ยลูกสองคนกันนี้ไก่เฮ็ดจังไดละหือลา ภาวนาพี่สร้างต้องอาปังโดยเนื้อคำเอ่ยโลกนี้ทุกมุมเจ หาผู้ดีจังเจ้าก็ตายแล้วเกิดมา นะแสนพันปีเดือแม่ป้า ยาพันพอปะโสเพียน ยัง บ่มีเดือนเดือนสิทอนุ่งขันไทย พาเดินพายพานมเบื่อเฟื่องลอยเอ่ย โอ้ ยคอยคำเจ้าบ่จมพอคำติดตามน้ำมอนตอนคำหอนก็บ่เคย ปากจมว่าน้องเอ๋ยให้เจ้าตื่นมืนตา ลูกสองเฮา พี่ท่านไป กะเพื่อผลบาทไพ่ซอย นะมาจนใจตัวนอคอยเมียตายไป สิ้นสีลาย นี่บ่นอเพิ่นว่าหอมสีไลเป็นนายบ่หันว่าปวดท้องขี่เต็มที่เย่นายสร้าง โอ้กูเอ้ย สังบ่สมจิตตัง สิหวังเปิงนิลพานข้ามสงสารนาสาเผาเพียง แม่บาที่ผู้ถือไทย มาที่นางพาดมาตายในสามมา นำหัวใจกูเนี่ยโอ้ โอ้ยลูกนี่นอสร้างมาเป็นดอกจังสีอยากมีหวานสีเป่าคืน พาเวียดให้สะเอือนได้โอเอาขานิ่งหา จิตพระว่าควรข้างนายสอพ่อเจ้าของหาย นะตกกะทุนย่านได้เป็นพ่อไม้ผู้เดียวหลายในขาดคู่ไผ่ดีนอเพิ่นสิหามาสวนนะผลพระละมากไม่บาดยาม ให้ว่าอ่อนเฮียง นะสมน้ำหน้าหัวตัวอยากกันแกงบ่สีแจงบาดยามเหี่ยว ย่านตาคิ้วลมจับขันว่าท่านบุตาน้อย นำ โยมผู้ฟังเอ๋ยในที่สุดเมียของข่อยมาตายไป บ่ให้ค่า ตายบ่มีวงศาตายอยู่กลางป่าไม้ไผสิให้หลอกข้าวการนา คิดเห็นดี หมดที่ห้องเดียวกาย อาลัยจมดาทมมา ย่างวนไป เวียนมาไล่นางทรงบาวงบานาคิดขึ้นมา พออยากออกคองัดไม่ให้ตายไป บ่อยู่ ตาเว้นออกกะแม่นผู้เขาวงโกดโคดโกงจากทางบ้านนั้นอยู่ใส่ เลี้ยวไปทางทิศใต้ก็เป็นป่านาหกตา เว้นตัวกับภูเขาบ่เป่าเปลี่ยนเป็นเฮือ เจ ทิศเหนือพาเปลี่ยนยุงยังตวนสาบสนกันจนมุงมือติดเป็นเพื่อบ่สองแจงลมแดงบ่พันเวียน เกินถึงผู้เดียวเห็นนอกกลางกี่มันเคียงคู่จูจี คือลังมีความสุขทุกข์บ่มีมาตอง มองดูตัวเจ้าของเดียวหัวใจ ตันอันจอลอทุกในโลกนี้นอ สร้างมาเป็นดอกจังสีอยากหายฟ้าและแผ่นดินนา มาที่เอิง คันว่าเจ้าบ่ตายพาดสร้างมา บ่เปลี่ยนเปลี่ยนไปไปหานาง สองมือขั้วกำแขนแม่มาที่ขึ้นมาอม มือขวกุมหัวไว้คำเบื้องหมากหัวใจ ของน้องพัดยังวนนะขอส่วนบุญส่งให้มาที่ไทยและเต้าคืน พ่อว่าแล้วองค์พระเวกอมมานพระคาถา โอมปิมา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 โอมปิยาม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 าเอิญเอาขวนมาที่ไอ้พังคิงข้าเนื้อ นำ ต่อไปก็มันสิได้สู่ขวัญนั่งมาที่ได้มาเนี่ยมีฝ่ายผูกแขนอยู่บ่ ฮะ คันมีกะกาเกี่ยมไว้เด้อผูกคอต่อแขนสารวัตรเฮาก็ผูกไหล่แม่ขาวแม่ซี่ก็ผูกไหล่เบิดเออกาเกี่ยมไว้ เออ คันบ่มีก็เอาหั่นเสือกเพียกมาผูกใส่ <laughs> เออ ว่ามาเด้อ ขวัญเอ้ยขวัญเงาเรากิ้งกลมกวนนะทุกไฟมาอยู่เหนือสถิตยังอยู่กาย เมื่อนั้นพระเวทเจ้านำเป่าสามที่วิสัญญีสลบตายแม่มาที่ก็เลยเฟือนนะ มาที่ขึ้นมาแล้วสติดีคือเก่า พระเวทเจ้าสิทำขวัญม้วนมูสิสู้ขวัญนา นางมาที่พ่อยหายโศกเศร้า นอเจ้าโมขโย ม มีอย่างนอของใสขันบักบิงทั้งคู่ผู้ที่เงียบเสียวให้สิหาไรเราแต่ใส่ ดื้อเสียจังพระเวทเงียบให้นั่นคู่หนึ่งจากแสนอีเมเอ้ยอีเทียนนอผัว ขาคิงแมนผู้ไหลสีสีให้ กาใบเงินใบทองนั้นไปเสียมาสู่ เขียดเบิ่งลู พวกหมัวเจ้าทั้งไข่เท่าอีพ่อพาม กาบทั้งเขาแดนามเดียงแขกที่มาห่วมจากกี่หอยจังสีสมคาขัวยาตัวมามันเสียสมควรบ่สิทำเพียงเด็กน้อย พายเสียลาบก้อยปะยามเดียงหมู่คน ว่าจังไหลน้อโยมพี่น้องผู้ที่นั่งฟังธรรมไปยินดีนำมาตามาสิสู่ขวัญมาที่ลาม ออกคนสิบทานคนหาทานไว้ไว้อย่าไหลอยู่ ขันหาของบอกควบคู่มันกาสัวบ่ไหลลายหน้าโมคน นะนาบาดนี้ทั่วคนมาในงานบ่ละบวนเหยียบหอยเสียแล้วสิสู้ควรนา พอ เมื่อจบควบทวนพามกะเราปานมมือตั้งนามูสามจบกะคบดีละทวน นะพอสมควรก็เลยไล่มหาไสสิทธิเดชเสกสามจบครบรูปตั้งตาพามเท่าสิสู้ขวัญก่อนเดียว เอาสู่ขวัญได้เด้อบัดนี้เด้อกาเกียม ผูกแขนผูกแล้วก็ผูกอีกนั่นละ <laughs> เออให้มันเต็มด้วยให้หลายๆ เออผูกแขนอันสิได้อยู่ขั้นผูกขาบ่ได้อยู่นะ <laughs> ว่านสีสีสีเบิร์นเดเป็นเบอร์สันวันดี วันนี้ที่อวโมตาโส โตกันดีแค่แม่นตกไม่จานนา กันหาอันนี้แกแม่นขันไม่แก้วปุ่นนั่งตกแต่งแล้วพร้อมพำย่อมา พำเล่าลาหมดทุกอย่าง สินบาสร้างไม่งามมีทั้งน้ำแดขันบากแก้วปุ่นนาตกแต่งแล้วสัพพนา ปุ่นนาตกแต่งแล้วปัจจุบันสัพพสันมีทุกสิ่งสร้างมาบิงหัวควายฝ่ายสุขีมีเส้นลาย ฝ่ายเสียนนี้ได้มาจากอากาศพายินท่าที่ลาดละบะทานดงมามาสู่ควันมาที่นั่งน้อยนา เลียลาลาด้วยเงินทองทั้งข้าวของดูหลายหลากบ่อืดบ่จากความพำนานามีปูปลาปิงเจียทุกทวนที่อานันต่างทางผ้าคนละผ้าคำเท่าแก่น้ำนาตกแต่งเดียวหีบย่อมา ว่านสีที่อาลังการก็ให้คนมาที่นั่งนอนลาและสาธามวลโม ให้เจ้าอยู่เทียราคาจนว่าอดพันบาวาสา กาแสนปียาสีมีถอยเท่าให้เจ้าได้เป็นใหญ่ ในเมืองคู เอา เอา ความทุกข์จนอย่าสิมีมาไกล พอ สุขวนสาเท้าใน พามเท่าสิผูกแขนก่อนเดียว ว่าสีสีสีเทียภาพรบวรเวียนลาวิเศษฝ่ายเกียรติแก้วมงคลบนดงมาตกแต่ง กัวเจียวแกงดงลาพาดออกมาเป็นดอกทอดออกมาเป็นผุย ทู ออกมาเป็นเสียนเสียนละเสียบเศร้าพันเสียนหนึ่งลำใสซอง เป็นหลังแก้วม่วงซองใสแสงไฟของเพียง นั้นลำเดือดฝ่ายแก้วเกิดเมืองสวรรค์ปันลงมาสามอขอบแล้วจังผัวแคนนา ว่ามาเยอะกวนเนื้อ โอ้ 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 ยมาเด้อควันเด้อนะควรตาบกายเจ้ามานอนอยู่ตาบแหลงอ่อนนะสาดือควรปอดกายเจ้ามานอนอยู่ปอดนั่นแดงใส ควรหัวใจก็ให้เจ้ามานอนอยู่ใจอย่าเศร้ามีลูกเต้าให้แพ้พาย มี ลูกยิงลูกชายให้เจ้านั้นเดียงง่ายสาดื อย่อยองใส่ กินเมืองขวานบนเรื่องเจ้าบ่น้อย มาหอดหวยให้เจ้ากายขวามา มาหอดหน้าให้เจ้ากายขวาขาม นะมา หอดหิมสาน้ำใสงาม งามกายเจ้าลอยลอง ใน มือนี้พวกพี่น้องรอท่าพวกแคนนาว่ามาเยือนนะควรนะเออ โอ้ โอ้ มาเด้อควันเด้อ ควรเจ้ากลางแดนแขนข้างอยู่ในสวงมโนดวงทั้งหลายก็จงหายไข้เสียนนา โยมดาเวียนหมดเดียวหมดสูเนียวนั้นทวนที่ ควรของนางมาที่ควรเจ้าเนาโยดาวให้ขึ้นเขา เจ้าอยู่กายนั่นละนา มาที่ โอ้ โอ้ โอ้